สวัสดีครับพวกเรา Dark Family ครอบครัวดักๆนะครับ วันนี้พวกเรามากางเต็นท์กันที่ Farm and Ford Camping ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สำหรับการเดินทางมาที่ลานกางเต็นท์ เพื่อนๆสามารถปักหมุดตามชื่อลานได้เลยนะครับ เดินทางสะดวกรถสามารถมาได้ทุกชนิด ค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่คนละ 150 บาทนะครับ น้องหมาน้องแมวสามารถนำเข้ามาได้ ที่นี่สัญญาณมือถือไม่มีนะครับ แต่ทางลานมี Wi-Fi ให้ใช้นะครับ ที่ลานมีแบ่งเป็นลาน 1 กับลาน 2 นะครับ วันนี้เรากางที่ลาน 2 ทางลานมีรถเข็นไว้ให้บริการหลายคันนะครับ จุดที่เราเลือกกางเต็นท์ในวันนี้เป็นลานเล็กๆที่อยู่ตรงข้ามกับลาน 2 นะครับ ตรงนี้ไม่มีปลั๊กไฟนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถแจ้งทางลานให้ต่อพ่วงไฟมาให้ได้นะครับ ปลั๊กไฟจะต่อพ่วงมาถึงแค่หัวสะพานฝั่งที่เรากางนะครับ ถ้าใครจะมากางฝั่งนี้ก็เตรียมสายไฟไปประมาณ 20 เมตรนะครับ อย่างต่ำ จุดพ่วงไฟที่นี่มีเยอะมากครับ กระจายอยู่ทั่วลาน ทางลานพ่วงไฟมาให้เราแค่หัวสะพานนะครับ จากนั้นก็เป็นสายไฟเราที่ต้องเตรียมไปประมาณ 20 เมตร เดี๋ยวเช้านี้เรามารีวิวลานกันนะครับ เริ่มต้นที่ห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำที่นี่แบ่งแยกชายหญิงนะครับ มีฝั่งละ3ห้อง ของผู้ชายจะมีอ่างล้างหน้าอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนโถปัสสาวะชายจะอยู่ด้านข้าง ที่ล้างจานก็จะอยู่ด้านข้างห้องน้ำทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับ ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วม ส้วมเป็นชักโครกแบบกด เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีนะครับ น้ำที่นี่ไหลแรง ของผู้หญิงอ่างล้างหน้าจะอยู่ด้านข้างนะครับ มีที่เสียบปลั๊กสำหรับใช้ไดร์เป่าผมนะครับ ลักษณะลานกางเต็นท์ที่นี่จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่กลางหุบเขานะครับ แล้วก็มี น้ำตกไหลผ่าน จะเป็นลาน 1 และลาน 2 นะครับ เข้ามาจะเจอลาน 2 ก่อนเลย ส่วนลาน 1 จะต้องเข้าไปข้างในอีกนะครับ เพื่อนๆที่มากางเต็นท์ลาน 2 สามารถนำรถยนต์ไปจอดลงของตรงที่เรากางได้เลยนะครับ ตรงนี้คือจุดเช็คอินนะครับ และเป็นจุดที่ต้องเข้าไปลาน 1 ติดต่อสอบถามลานกางเต็นท์ก็ตรงนี้ได้เลยครับ ลาน 1 ไม่สามารถนำรถยนต์เข้าไปได้นะครับ จะต้องจอดรถไว้ด้านนอก และเข็นของเข้าไปเท่านั้นนะครับ ที่นี่มีรถเข็นไว้บริการประมาณ 5-6 คันนะครับ คันใหญ่ขนของได้เยอะ ลักษณะลาน 1 ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ติดริมน้ำยาวไปจนสุดเขตของลานเลยนะครับ ห้องน้ำลาน 1 ก็แบ่งแยกชายหญิงเหมือนกันนะครับ มีฝั่งละ 3 ห้องเหมือนกันเลย ห้องน้ำก็จะเป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วม ส้วมก็เป็นชักโครกแบบกด ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันทั้งลานเลยนะครับ ลานกางเต็นท์ก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบความเงียบสงบก็เข้ามากางด้านในได้เลยครับผม